สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อธนกรโภคาเพชร หรือว่าคุณครูลูกโป่งค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการสังเกตกับงานศิลปะค่ะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่ามีสิ่งใดอยู่รอบๆตัวครูบ้าง บางคนตอบต้นไม้ บางคนตอบนก บางคนตอบช้าง ใช่แล้วค่ะ แต่เอ๊ะแล้วเด็กๆใช้สิ่งใดในการสังเกตล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเราใช้ตาในการสังเกตสิ่งรอบๆตัวเรานั่นเองค่ะ นอกจากตาของเด็กๆแล้ว ยังมีอวัยวะส่วนใดหน้าที่เราใช้ในการสังเกต ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ หู ฟังเสียง จมูก ดมกลิ่น ปาก พูดคุยหรือรับรส มือ สัมผัสสิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะในการสังเกตแล้ว เดี๋ยวเรามาทบทวนจากเพลงนี้กันค่ะ คุณครูมีท่าประกอบเพลงด้วยนะคะ เด็กๆยืนขึ้นเลยค่ะ
จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ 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 จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับ แขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ
การเป็นคนช่างสังเกตนั้นจะทำให้เราสามารถรับรู้และเข้าใจลักษณะสิ่งต่างๆได้ดีทำให้เกิดจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์นำไปต่อยอดทำให้เป็นผลงานศิลปะได้อีกมากมายเลยค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ